ก่อนกลับ คำแล้วคำแล้ว โอ้ โอ้ลืมไปเลย
อืม
กาแฟอีกแล้วพี่ มันกาแฟกี่ห่อวะเนี่ยห้า มือวะเนี่ย
อืม
<laughs> ได้นะอยู่
นั่งได้ปะ
ได้ หักหักหักดามไม่เยอะด้วย
ผมจะบอกว่าเจ้าบอกให้นั่ง
เออเออ
อะไรหัก
เนาะ
มาหัก
นะ อืม ก็ยัง เดี๋ยวร่องหน่อยเดี๋ยวหัน
อืม
ไม่มีแบตเลยแบตเกลี้ยงเลย ไม่ได้ชาร์จ
ใช่ไหม อืมเอาพี่มากินนมไหม กินนมก่อนกลับ
เอ เอส เอ็ม อาร์ สี่โมงยี่สิบละ
อืม
สี่โมงยี่สิบละ
กาแฟเนาะ
อืม
ช็อกโกแลตวะ
นั่นแหละ
ช็อกโกแลต อืมกินล้วนอยู่ กินหุ้มอยู่ เออ งูทูล งูเห่า
เอากันงูเห่าอ่ะ
งูทูล เนาะ เมาเว้ย
ใช่ปะ
เมาน้ำ
งอขนม
อืม อืม อืม
เสือไปเนี่ยเสือ ไหนไหม
เออ
เสือมาเนี่ย เสือ
อย่ามานะ
เสือ เสือ
โดนกินนะ
เสือ
เออ
เสือ
เออ
ไปไหนแล้ว แล้วเสือแล้ว เสือเอาเสือ
เออ
อืมเอ้ยอย่าไล่มันหนีเด้ มันจะกินขนมนะ
กินตับ บ่าวสัดไม่ไหวแล้ว บ่าวสัดหมดแรงแล้ว มากินนมได้เว้ย โอเคเดี๋ยวนะ ก่อนกลับก็ กินสิ่งนี้ก่อนนม นมเนย บ่าวสัดไม่ไหวแล้วหมดหมดสภาพเลยใช่ไหมดู สภาพเราได้แล้ว สัตว์ สัตว์กาแฟไปห้าห่อ
หกด้วยซ้ำ
หกเหรอ เดี๋ยว
กลางวันสามละ
พรุ่งนี้ดูเอา โอเค
เดินทั้งวันทั้งนี้
ครับผมคลิปนี้ก็ก่อนกลับก็ ประมาณนี้นะครับผมโอ้ <laughs> นะนอนมาทำกันนอนข้างบนบ้านเลยนะ
ติดเหลือง
เอออยากเดินก็ ไม่เดินเนาะทำไมเดินลำบากนะครับผม เอาสู้ต่อไปนะครับผม สู้ต่อไป
อือหือ
นะครับ ล็อกล็อกเจ
บินเอารถคลิปมาเจอ
เออเนาะ วันนี้ก็เอาไว้ที่นี้ก่อนครับพี่นะก็ได้บันไดหนึ่งบันได แล้วก็ได้วางแบบนะครับ วันนี้ รดน้ำดินนะครับผม พอดินยังไม่ได้เทแล้วต้องรอดินข้างหน้าบ้านอีกนะครับ เอฟ ซี พูดหลายครั้งเลยนะครับผม อ่าแล้วค่อยสั่งปูนมาเทให้กับบ้านน้องอาม นะครับ จะมี บ้านที่ต่ำๆเดินเข้าห้องน้ำสะดวกสบายนะครับ
ใช่ค่ะ จะไม่ต้องขึ้นลง
เออ เพราะว่ามันมันพึ่งนะมันพึ่งเป็นได้ประมาณสองสองสองปี เดินไม่ได้สองปีนะครับ อ่าแล้วก็ เออ โอเคทีนี้คลิปนี้ก็ มากินขนม บ่าวสัตว์ก็หมดสภาพแล้วรอสวัสดีครับ